ถ้าผู้ป่วยมะเร็งไม่อยากทาน ฝืนให้เขากินดีไหม สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ น้องอาชีพพิชิตมะเร็งนะครับ ผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่ สอง เข้าระยะที่ สาม นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง follow up นะครับผมรักษามาทั้งหมด สอง ปีแล้วนะครับ กับคำถามที่ทิ้งไว้เมื่อตอนต้นคลิปมาถามว่า ถ้าสมมติผู้ป่วยเนี่ยเขาปฏิเสธแบบว่าไม่อยากจะทานเลย เราจะฝืนให้เขาทานดีหรือเปล่านะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวของอาชีนะ คือก่อนที่เราจะให้คีโมอะครับหรือว่ารับการฉายแสงนะครับ คุณหมอเขาจะมีการเช็คค่าเม็ดเลือดขาวก่อน ถ้าวันนั้นเนี่ยค่าเม็ดเลือดขาวของคุณไม่ขึ้น หรือว่าไม่ถึงเป้าของคุณหมอนะครับ จะไม่สามารถที่จะให้คีโมได้นะครับ หรือว่าจะฉายแสงได้นั่นเองนะครับ หนึ่งอย่างคือทำไมถึงค่าค่าเม็ดเลือดขาวไม่ขึ้น สมมุติว่าครั้งแรกเนี่ยที่เราให้คีโมใช่ไหม ก็คืออาจจะให้ได้ปกติเลย เพราะว่า เซลล์เรามันยังไม่ได้ถูกทำร้ายอะไรนะครับผมก็พอหลังจากที่ให้ไปครั้งที่หนึ่งแล้วเนี่ยในการให้ครั้งที่สองเนี่ยเซลล์เนี่ยมันเริ่มถูกทำร้ายใช่ไหมครับ แล้วทำให้การกินของเราเนี่ยมันลดน้อยลงระเบิดหรือว่าบางทีนะเอฟเฟกต์ข้างเคียงเนี่ยเราอาจจะไม่อยากทานอะไรเลยเหมือนตัวอาชีเองนะครับเบื่ออาหารมากๆเลยนะฮะหนึ่งอย่างนะครับที่อาชีมองว่าเราสามารถทำให้กับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งได้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของหนึ่งนะ ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะครับผมบอกเขาว่าเอ้ยเขาต้องหายแน่นอนแล้วเราอยู่ข้างเขาตลอดนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยอาชีได้มากๆเลยนะครับสองคือพยายามให้เขาทานสิ่งที่เขาจะทานได้นะสำหรับตัวผู้ป่วยมะเร็งอย่างอาชีนะคืออาหารที่มันเป็นอาหารพวกของเหลวหรือว่าอาหารที่มันกลืนง่ายเพราะหนึ่งอย่างอ่ะเวลาเราให้คีโมไปมันจะผะอืดผะอมแล้วเราจะรู้สึกว่า ไม่อยากทานนั้นไม่อยากทานอันนี้เลยนะครับอย่างอย่างอาชีนะจะชอบกินโจ๊กนะครับโจ๊กแล้วก็พวกแบบอะไรที่เป็นซุปต่างๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของพวกโปรตีนนะครับผมโปรตีนจากไข่ก็ได้หรือเป็นโปรตีนจากพืชก็ได้หรือว่าเป็นโปรตีนจากสัตว์ก็ได้นะครับผมกินได้หมดเลยแต่อยากจะบอกเลยว่ายิ่งทานโปรตีนเยอะครับค่าเม็ดเลือดขาวของคุณยิ่งขึ้นเยอะแล้วคุณก็จะสามารถให้คีโมในครั้งรอบๆถัดไปได้หรือว่าจะเป็นการฉายแสงในรอบถัดไปได้นะครับอย่างง่ายเลยสำหรับอาชีนะอาชีมองว่าตัวช่วยในวันที่เราแบบทานไม่ได้อะเพราะว่าอาชีลองมาแล้วนะครับผมสองปีที่ผ่านมาอีโมราตัวนี้นะครับช่วยอาชีได้เยอะมากๆมากๆจริงๆนะครับอย่างน้อยนะครับร่างกายเราก็จะได้ไม่ขาดพวกสารอาหารนะเนาะเพราะว่าเขาก็ช่วยเติมเต็มในบางส่วนที่มันขาดหายไปหลังจากที่เรา ให้คีโมหรือว่าฉายแสงเสร็จนะครับเพราะว่าร่างกายเราจะค่อนข้างอ่อนแอมากๆเลยนะฮะจากที่อาชีแบบให้คีโมแบบหยุดให้คีโมไปแล้วนะก็ยังทานอยู่ตลอดนะครับเพราะรู้สึกว่าบางทีอ่ะ คนหลังจากที่ผู้ป่วยมะเร็งอะเนาะคนที่เคยให้คีโมมามันจะกลับมาทานอะไรได้ไม่อร่อยเหมือนเดิมหรือว่าจะกลับมาทานอะไรได้รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากทานเท่าไหร่ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับผมคือมีความรู้สึกว่าตัวเองกลืนยากแบบกินอะไรที่มันแบบมีความแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างยากสำหรับตัวอาชีเองอาชีก็เลยชอบทานอะไรที่มันมีแบบ ต้องมีซุปอยู่ด้วยอ่ะแต่ว่าตัวนี้มันทำให้รู้สึกว่าเราอยากกินอาหารมากยิ่งขึ้นนะครับอิมูล่านะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ เพื่อนรักของอาชีเองนะครับตัวนี้นะครับผมก็ ไม่อยากขายของมากแต่รู้สึกว่า มันดีเลยอยากบอกต่อแล้วก็อยากส่งต่ออะไรที่ดีๆนะครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่ขอให้รวยนะแต่ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ